สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตรรกะที่เอ่อเรียกว่าน่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะครับ คืออุปมานเท็จ หรือ false analogy โดยจะดูผ่านตัวอย่างคลาสสิกเลยคือการเปรียบเทียบเรื่อง ปู่ทวดของปู่ทวดที่ชอบเอามาใช้โต้แย้ง แนวคิดเรื่องการถอยหลังแบบไม่มีที่สิ้นสุด หรือ infinite regress อะครับ โดยเฉพาะเวลาคุยกันเรื่องการมีอยู่ของผู้สร้างจักรวาล
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้มักจะโผล่มาในการถกเถียงเรื่อง สาเหตุแรกหรือ first cause ของจักรวาลนี่แหละค่ะ คือแนวคิดหลักๆ ก็คือทุกอย่างมันต้องมีสาเหตุใช่ไหมคะ ทีนี้พอไล่สาเหตุย้อนกลับไปเรื่อยๆ เนี่ย ถ้ามันไม่มีที่สิ้นสุด มันก็จะเออฟังดูแปลกๆ ก็เลยมีคนเสนอว่ามันต้องมีจุดเริ่มต้นสักจุดหนึ่ง เป็นสาเหตุแรกที่ไม่ต้องการสาเหตุอื่นอีกต่อไป
ครับครับ แล้วไอการเปรียบเทียบกับปู่ทวดเนี่ย มันเข้ามาช่วยอธิบายหรือเข้ามาทำให้คนคล้อยตามยังไงเหรอครับ
คือมันเป็นการพยายามทำให้เห็นภาพง่ายๆอะค่ะ เขาจะบอกว่าเนี่ย ถ้าเราทุกคนต้องมีพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย แล้วก็ปู่ทวด แล้วปู่ทวดก็ต้องมีปู่ทวดของปู่ทวดต่อไปอีกเอ่อไปเรื่อยๆ ไม่มีจบ มันฟังดูเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ มันเหมือนขาดจุดเริ่มต้น ก็เลยสรุปไปเลยว่า งั้นมันต้องมีปู่ทวดคนแรกสุดสิ เช่นเดียวกับที่จักรวาลก็ต้องมีผู้สร้างเป็นสาเหตุแรกสุดเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจวิธีการเปรียบเทียบแล้วครับ แต่ทีนี้จุดที่เราอยากจะเจาะลึกกันวันนี้ ก็คือทำไมการเปรียบเทียบแบบนี้ถึงถูกจัดว่าเป็นอุปมาเท็จหรือ false analogy ครับ มันมีปัญหาตรงไหน
หลักๆ เลยนะคะ มีอยู่ สองถึงสาม ประเด็นค่ะ อย่างแรกสุดเลยคือบริบทมันต่างกันมาก การสืบสายเลือดของมนุษย์เนี่ยมันเกิดขึ้นในกรอบของชีววิทยา มีเวลา มีจุดเริ่มต้นที่เราพอจะเข้าใจได้ใช่ไหมคะ
ครับ ก็คืออยู่ในโลกที่เราคุ้นเคย
ยาหรือในทางจักรวาลวิทยาเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติของเวลาของเหตุและผลในสเกลที่มันใหญ่กว่าประสบการณ์มนุษย์มากๆ ซึ่งธรรมชาติของจักรวาลในระดับนั้นเอ่อมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีจุดเริ่มต้นในแบบเดียวกับสายเลือดมนุษย์เลยก็ได้ค่ะ
อืม หมายความว่าเราเอาตรรกะแบบมนุษย์มนุษย์ไปตัดสินสิ่งที่อาจจะอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ที่เราเข้าใจ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วมันก็เลยนำไปสู่ปัญหาที่ สอง คือ การลดทอนความซับซ้อนของปัญหาที่จริง ๆ มันลึกซึ้งกว่านั้นมาก ให้กลายเป็นเรื่องง่าย ๆ เหมือนการนับญาติ และอีกอย่างคือมันมีสมมุติฐานซ่อนอยู่ ในการเปรียบเทียบนั้นเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีจุดเริ่มต้นแบบเป็นเส้นตรง ซึ่งสมมติฐานนี้อาจจะไม่จริงสำหรับจักรวาลก็ได้ค่ะ
น่าสนใจครับ แสดงว่าแก่นของปัญหาคือ การเอาความคุ้นเคยของเราไปใช้กับสิ่งที่อาจจะ ต่างไปโดยสิ้นเชิงเลย
ใช่ค่ะ แล้วมุมมองทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เองก็เริ่มเสนอความเป็นไปได้อื่น ๆ ที่มันท้าทายไอเดียเรื่องจุดเริ่มต้นแบบเดียวนี้เหมือนกันนะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นในทฤษฎีควอนตัมอะค่ะ บางทีปรากฏการณ์บางอย่าง มันก็เกิดขึ้นได้โดยที่เอ่ออาจจะไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนในแบบที่เราเข้าใจก็ได้ หรืออีกแนวคิดหนึ่งคือจักรวาลวิทยาแบบวนรอบ หรือ cyclic cosmology ที่มองว่าจักรวาลอาจจะไม่ได้มีจุดเริ่มต้นแค่ครั้งเดียว แต่อาจจะมีการขยายตัวแล้วก็หดกลับเกิดขึ้นใหม่ซ้ำๆเป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็อาจจะไม่มีจุดเริ่มต้นที่แท้จริงในแบบที่เราคิดก็ได้ค่ะ
โห ฟังดูแล้วการยึดติดกับการเปรียบเทียบง่ายๆ แบบปู่ทวดนี่ มันอาจจะทำให้เรามองข้ามความเป็นไปได้ที่ซับซ้อนพวกนี้ไปเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องเลยค่ะ และนี่คือประเด็นสำคัญที่เอ่อข้อมูลที่เราดูกันมาเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะคะ คือการบอกว่า infinite regress มันเป็นไปไม่ได้ แค่เพราะว่ามันฟังดูแปลก หรือมันขัดกับความรู้สึกของเราเนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราจะปฏิเสธแนวคิดควอนตัมหรือทฤษฎีสัมพัทธภาพแค่เพราะว่ามันขัดกับสามัญสำนึกที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ
อืมฮึ
ของจักรวาล ในสเกลที่มันใหญ่มากๆ หรือเล็กมากๆ อย่างควอนตัม
ชัดเจนเลยครับ ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าสามัญสำนึกเรามันมีขอบเขตการใช้งานของมันอยู่
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วการใช้ตรรกะปู่ทวดของปู่ทวดเพื่อมาหักล้างเรื่อง infinite regress เนี่ย ก็คือการใช้อุปมาเท็จอย่างชัดเจน เพราะมันเอาสองเรื่องที่ไม่เหมือนกันเลย ในบริบทที่ต่างกันสุดๆ มาเทียบกัน ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดแล้วก็เบี่ยงเบนเราออกไปจากการพิจารณาด้วยเหตุผลหรือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มันควรจะเป็นใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันเป็นตัวอย่างคลาสสิกของการใช้วาทศิลป์ rhetoric ที่ดูเผินๆ เหมือนจะสมเหตุสมผลนะ แต่พอวิเคราะห์ลึกลงไปแล้ว คือมันเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่เหมาะสม และไม่ได้ช่วยให้เข้าใจปัญหาจริง ๆ เลยค่ะ
ครับ ดังนั้นสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการคุยกันครั้งนี้ก็คงเป็นเรื่องความสำคัญของการที่เราต้องระมัดระวัง หรือรู้เท่าทันการใช้อุปมาอุปไมย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราต้องรับมือกับแนวคิดที่มันซับซ้อนมากๆ หรือเป็นนามธรรมมากๆ อย่างเรื่องกำเนิดจักรวาลนี้แหละครับ การเปรียบเทียบที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ เนี่ย บางทีมันอาจจะพาเราหลงทางไปสู่ข้อสรุปที่ผิดพลาดได้ง่าย ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อาจจะมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ลองสังเกตดูว่ามีอีกบ่อยแค่ไหนในชีวิตประจำวันของเรา ที่สามัญสำนึก ซึ่งมันก็มีประโยชน์มากๆในโลกที่เราอยู่เนี่ย กลับกลายเป็นเหมือนข้อจำกัด หรือเป็นอุปสรรค เมื่อเราพยายามจะทำความเข้าใจปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่มันลึกซึ้งมากๆ หรือแนวคิดทางปรัชญาที่มันซับซ้อน หรือแม้กระทั่งการพยายามทำความเข้าใจมุมมองของคนที่แตกต่างจากเรามากๆนะคะ การที่เราตระหนักถึงข้อจำกัดของสามัญสำนึกตัวเองตรงนี้ได้เนี่ยอืมมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะ ของการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ที่มันอาจจะอยู่เหนือขอบเขตประสบการณ์เดิมๆของเราก็ได้ค่ะ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้
ยินดีค่ะ